สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เจอกันคลิปที่ห้าสิบสามแล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยการบ้านค่ะ ในแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ หน้าที่ห้าสิบสามและหน้าที่ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ ใครถูกก็ขีดถูกด้วยนะคะ ใครผิดหนูก็แก้ด้วยค่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไรคะ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คูณกับสี่ร้อยสิบแปดใช่ไหมคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากนะคะ ถ้าหลักมันต่างกัน หลักร้อยและหลักพัน หลักพันจะต้องเป็นตัวตั้ง หลักร้อยจะต้องเป็นตัวคูณนะคะ ก็เอา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ตั้งค่ะ คูณกับ สี่ร้อยสิบแปด นะคะ คูณกันออกมาแล้วมีผลลัพธ์อยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ค่ะ หนูพิจารณาดูเอานะคะ เรามาดูค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลนั่นเอง เนื่องจาก หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ มีค่าประมาณเท่าไหร่คะ ถ้าเราจะประมาณหลักพัน เราก็ต้องดูที่หลักร้อย หลักร้อยเป็นเลขหก ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราบวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนค่ะ ในหลักพัน หลักพันเป็นเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง พอเราบวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ให้หมดค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สองพัน นะคะ ส่วน สี่ร้อยสิบแปด ค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ และให้เรานำค่าประมาณค่ะ ที่เราหาได้ก็คือ สองพัน มาคูณกับ สี่ร้อย นะคะ จะได้ค่าประมาณอยู่ที่เท่าไหร่คะ แปดแสน นะคะ สมเหตุสมผลหรือเปล่า ก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็สามารถประมาณค่าได้ต่อค่ะ เรามาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง สี่พันแปดสิบสี่ ค่ะ คูณกับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากก็เขียนไว้เลย ก็คูณกันออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ใครผิดตรงนี้นะคะ ก็แก้ด้วยนะคะ คุณครูจะไม่อธิบายนะคะ ให้หนูดูตามตัวอย่างที่คุณครูเฉลยแล้วก็แก้ตามเลยค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลนะคะ ก็คือเนื่องจากค่ะ สี่พันแปดสิบสี่ นะคะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย ได้ยังไง ก็หลักสิบเป็นเลขห้า ถ้าเป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้บวกเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนใช่ไหมคะ ก็ สามบวกหนึ่ง ก็เป็นสี่ค่ะ ก็ประมาณอยู่ที่ สี่ร้อย นะคะ และ สี่พัน ค่ะ คูณกับ สี่ร้อย เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ หนึ่งล้านหกแสน ข้อนี้ก็เป็นหลัก หนึ่งล้านเหมือนกัน ก็ต้องสมเหตุสมผลกันดีกว่าค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่ ห้าสิบสี่ ต่อค่ะ เรามาดูข้อที่สามนะคะ เจ็ดร้อยเก้า ค่ะ คูณกับ สองพันห้าร้อย นะคะ ถ้าตัวตั้งก็คืออะไรคะ สองพันห้าร้อย ถึงแม้จะอยู่ข้างหลังก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัวตั้งถ้ามันต่างหลักเราก็ต้องเอาหลักที่เยอะค่ะ เป็นตัวตั้งก็คือเอา สองพันห้าร้อย ตั้ง คูณกับ เจ็ดร้อยเก้า ค่ะ คูณกันออกมาแล้วนะคะ จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ ตรงนี้หนูพิจารณาดูเองนะคะ เรามาดูข้างๆกันเลยค่ะ ความสมเหตุสมผลของเรา ก็หาค่าประมาณของ เจ็ดร้อยเก้า ค่ะ จะมีค่าประมาณอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย จะประมาณอยู่ที่ สามพัน ค่ะ และให้เรานำค่าประมาณมาเขียนนะคะ แล้วก็คูณกัน เจ็ดร้อย ค่ะ คูณกับ สามพัน เท่ากับ สองล้านหนึ่งแสนใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรคะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ค่ะ สมเหตุสมผลหรือเปล่า สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย นี่สามารถประมาณค่าได้ก็คือ สองล้านเหมือนกันนะคะ เรา เรามาดูข้อที่สี่นะคะ หกร้อยเก้าสิบห้า คูณกับ แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลักษณะอย่างนี้ตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มากค่ะ ก็เอา แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ตั้งคูณกับ หกร้อยเก้าสิบห้า นะคะ ข้อนี้อาจจะยาวหน่อยเราก็ต้องค่อยๆคูณไปนะคะ ข้อนี้พิจารณาดูค่ะ คำตอบของเราเหมือนครูหรือเปล่า ข้อนี้จะตอบ ห้าสิบเจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ค่ะ พิจารณาความสมเหตุสมผลข้างๆนะคะ หกร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ ประมาณค่าก็คือ เจ็ดร้อย แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ ก็ประมาณค่าอยู่ที่เท่าไหร่คะ แปดหมื่น นั่นเอง เอา เจ็ดร้อย ค่ะ คูณกับ แปดหมื่น เท่ากับ ห้าสิบหก ล้านใช่ไหมคะ แสดงว่า ห้าสิบเจ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ ก็สามารถอะไรคะ สมเหตุสมผลนะคะ ข้อนี้ก็สมเหตุสมผลค่ะ เรามาดูข้างล่างนะคะ ข้อที่สอง เติมคำตอบค่ะ โรงงานผลิตกางเกงได้วันละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตัว ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันจะผลิตกางเกงได้เท่าไหร่ก็เอา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตั้งคูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เท่ากับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน ตัวค่ะ ข้อที่สองนะคะ น้ำอัดลมหนึ่งกระป๋องค่ะ มีบรรจุเท่าไหร่คะ สามร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร น้ำอัดลม หนึ่งพันห้าร้อย กระป๋องค่ะ จะมีความจุอยู่ที่เท่าไหร่ก็เอา หนึ่งพันห้าร้อย ตั้งค่ะ คูณกับ สามร้อยยี่สิบห้า นะคะ จะเท่ากับกี่มิลลิลิตรคะ เท่ากับ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูไม่มีการบ้านให้เรา เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะพาเราขึ้นวิธีหารนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ